มาออกกรงแล้วนะมา อืม ออกกรงแล้วอืมที่บ้านนี้จะสอนให้น้องนอนกรงนะคะไปไปฉี่เลยไป ไหนมา ไปฉี่เข้าห้องน้ำก่อนเข้าห้องน้ำก่อนแล้วไป มาอุ้มห้องน้ำก่อนแล้วนู่น ห้องน้ำก่อนแล้วมาอุ้มมาอุ้มห้องน้ำก่อนลูก ไปห้องน้ำก่อนนะ อีมาห้องน้ำก่อนวะอีมา อีมาห้องน้ำเร็วลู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  อีไปห้องน้ำเร็ว มาอีไปห้องน้ำเลย ไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่าอู้มาอู้ไปห้องน้ำ ไปไปฉี่ไปอีไปนู่นนะมาเร็ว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  มาฉี่แล้วมานี่มา ก็จะฉี่กันนะคะออกจากกรง สอนให้น้องฉี่นะคะ เข้าห้องน้ำก่อนนะคะ ต้องฝึกน้องนะคะเพื่อที่เราจะไม่ต้องเป็นภาระเยอะค่ะแล้วก็สบายงานคุณแม่ด้วยนะคะ อ่าเสร็จแล้วเราจะค่อยๆปล่อยนะคะ อ่าคราวนี้ของหนูแล้วลูกอืมต้องฝึกให้น้องรู้จักอดทนรอด้วยนะคะ วันมาวันเข้าห้องน้ำแล้วตาตา ตาตาเข้าห้องน้ำไหม มาอ่ะเฉาก๊วยได้มา เอาเฉาก๊วยปวดฉี่นะโอเค ไปเฉาก๊วยไปฉี่กันลูกป่ะไปฉี่นู่นเลย มาเฉาก๊วยมาห้องน้ำมา เฉาก๊วยไปเข้าห้องน้ำไปตาตา ตาตาไปฉี่ลูกป่ะไปฉี่นะไปไปฉี่กัน โอเคเฉาก๊วยไปฉี่กันนะโอ้ยอย่าไปกวนเขาลูก ตาเอเฉาก๊วยฉี่ก่อนตาเอ ให้เฉาก๊วยฉี่ก่อนลูก ตาเอไม่เอาลูก ห่วงเล่นนะคะ น้องก็จะไปฉี่เสร็จนะคะน้องก็จะเข้าห้องน้ำ แล้วน้องก็จะ อึนะคะ ต้องฝึกน้องนะคะเนี่ยค่ะ น้องจะรู้ว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหนแล้วน้องก็จะไปอึใส่นะคะ เป็นระเบียบมากค่ะเก่งมากค่ะตาโอเก่งมากเลยตาโอเก่งมากลูกอืม อ่ะเขาก็ไปฉี่ยังป่ะเขาก็ไปฉี่ป่ะมัวแต่ห่วงเล่นใช่ไหม ป่ะอ้วนไปฉี่ก่อน ไปฉี่กันไหมลูกป่ะ เฉาก๊วยไปฉี่กันนู่นป่ะไปนู่นป่ะเฉาก๊วยมาไปฉี่แล้วนู่นนู่นนู่น อันนี้มาเฉาก๊วย เฉาก๊วยมาฉี่กันแล้วป่ะไปฉี่ป่ะเฉาก๊วยฉี่นะ ฉี่กันไหมลูกอ่ะอ้วนฉี่กันนะ ฝึกให้น้องฉี่นะคะเห็นไหมน้องก็จะไปฉี่ในห้องน้ำค่ะ ต้องคอยกระตุ้นน้องค่ะคอยเตือนน้องเพราะบางครั้งออกมาใหม่ๆเนี่ย น้องก็จะลืมนะคะ อ้วนฉี่แล้ว อ้วนไปฉี่ลูก อ้วนฉี่ก่อนลูกอ้วน ตาอี้ไม่กวนตาอี้ไม่กวน โอเคนะคะอ้วนฉี่ลูกอ้วนฉี่กันแล้ว อ่าอ้วนจะฉี่นะคะ เนี่ยค่ะ จะประมาณนี้นะคะ อืม ฉี่เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ จะรอยเดิมน้องที่น้องอึนะคะอ้วน ก็น้องก็ขึ้นไปฉี่น้องจะรู้ว่าห้องน้ำอยู่ตรงนี้ ต้องฝึกน้องนะคะ เก่งมากหรอกเพราะถ้าเขาทำดีแล้วเราก็ต้องชมเขานะคะ เก่งมากเลยหืม นะ ที่บ้านจะให้น้องนอนกรงนะคะ และให้อยู่เป็นเวลานะคะ เพื่อที่เวลาเราทำความสะอาดก็จะได้ง่ายขึ้นนะคะ น้องก็จะชินกับกรงนะคะ น้องจะเดินเข้ากรงเองนะคะ เพราะเราต้องฝึกค่ะ นี่เลย ฝึกให้เข้าห้องน้ำค่ะ นี่เลย น้องจะไม่ร้องนะคะ ทุกครั้งที่เข้ากรง เพราะว่าเขาจะชิน เราจะฝึกเขาแบบนี้นะคะ เราจะปล่อยเขาวันหนึ่ง สามสี่ ครั้งเลย ออกมาวิ่งเล่นนะคะ ค่ะ ฝากติดตามน้องด้วยนะคะ บ้านเฟรนช์บลูด็อกค่ะ อยู่ที่พัทยาใต้นะคะ ซอยเขาน้อยนะคะ จำหน่ายลูกสุนัขและมีพ่อพันธุ์ สุนัขจำหน่ายนะคะ แล้วก็มีพ่อพันธุ์ด้วยนะคะ นะคะ ทางร้านเรารับฝากลูกสุนัขด้วยนะคะ สัตว์เลี้ยงทุกอย่างเลยค่ะ นะคะ วิ่งเล่นอย่างนี้เลยนะคะ